สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้เราอยู่ที่วัดป่าวิเวกธรรมนะคะตั้งอยู่ที่บริเวณถนนศรีจันทร์นะคะหลังวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นค่ะอดีตนะคะพื้นที่เป็นป่าเป็นพื้นที่ที่หลวงปู่สิงห์นะคะ ได้มาจำพรรษาที่นี่แล้วก็ เป็นผู้ที่เริ่มก่อตั้งวัดนี้นะคะและบริเวณวัดนี้นะคะก็จะมีสถาปัตยกรรมร่วมสมัยนะคะซึ่งก็จะมีการพัฒนาขึ้นตามยุคตามสมัยกันค่ะแต่ที่สำคัญนะคะที่ยังคงอยู่กับพุทธศาสนิกชนนั่นก็คือเรื่องของการทำบุญและการสร้างความดีนะคะในจุดนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นแหล่งรวมจิตใจรวมพลังใจกับชุมชนบริเวณแถบนี้ด้วยค่ะ ขณะนี้นะคะเราอยู่กับ คุณพิชัยมุมทองนะคะวิศวกรระดับสิบ จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยฝ่ายปฏิบัติการภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะสวัสดีค่ะเรียกว่าลุงดุยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะลุงดุยคะวันนี้เราอยู่ที่วัดที่นี่รู้สึกร่มรื่นมากเลยเนาะ
ครับอ่า
ใช่นะแล้ววันนี้เราก็ถือว่าเป็นการมาทำบุญเนื่องในวัน ปีใหม่และวันครอบครัวอปอใช่ไหมคะลุงดุยคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าทุกปีเราปกติเราจะจัดอยู่ที่ทำงาน
ที่หน่วยงานใช่ครับนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วปีนี้ก็เลยเปลี่ยนรูปแบบยังไงคะเป็นเป็นที่มายังไงคะ
ก็จากสถานการณ์โควิด
ค่ะ
ที่ที่เริ่มระบาดขึ้นมาเพื่อป้องกันในเรื่องของโรคโควิดเราก็เลยปรับเปลี่ยนให้มาทำบุญที่วัดแทนครับ
เอ่อ ความสำคัญที่ทางหน่วยงานให้กับเรื่องของการทำบุญเป็นยังไงคะ
ครับก็การทำบุญก็เป็นประเพณีที่สำคัญของ
ค่ะ
ของคนไทยของชาวพุทธนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในรอบที่เปิดศักราชใหม่นะครับ
ค่ะ
ก็การทำบุญก็เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ให้การทำงานให้การดำเนินชีวิตมีความราบรื่นนะครับ อุปสรรคปัญหาก็จะได้น้อยลงครับก็ในพื้นที่ภาคอีสานนะครับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตทางผู้บริหารอดีตผู้บริหารท่านก็ได้วางรากฐานในเรื่องการการทำบุญนะครับบุญกุศลก็จะทำให้หน่วยงานของเราให้บุคลากรของการไฟฟ้านะครับ
อืม
ได้มีความมั่นคงมีความรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็เพราะว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ของการไฟฟ้านะครับได้ ได้เป็นกำลังเป็นผู้นำที่จะทำให้พวกเราได้มาทำบุญนะครับโดยเฉพาะวัดป่าสายหลวงปู่มั่นในพื้นที่ภาคอีสานนี่
อืม
ก็เป็นพื้นที่ที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้มาทำบุญเป็นเป็นประจำอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับเรื่องการทำบุญนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะทางชาวพุทธนะครับนะ คนเราเกิดมาก็ก็ด้วยพลังของบุญนะครับนะบุญก็คือความดีนะครับความดีความสุขนะครับ ความสบายกายสบายใจนะทำให้เกิดความเมตตานะครับการสั่งสมบุญก็จะนำสุขมาให้นะครับก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะครับได้มาร่วมกันสร้างความดีให้เกิดขึ้นพลังแห่งความดีก็จะดึงดูด ในสิ่งที่ดีๆนะครับเข้ามาสู่ในตัวเราเข้ามาสู่ในสังคมนะครับต่อประเทศชาติก็เชิญชวนทุกท่านร่วมทำบุญร่วมสร้างความดีร่วมกันครับ
นี่คืออีกหนึ่งสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเราชาวพุทธนะคะ ในการทำงานนะคะก็อาจจะมีอุปสรรคบ้าง อาจจะมีท้อใจบ้างนะคะ นอกจากผู้ที่เป็นกำลังหลักให้กับทีมงานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย คือผู้บริหารและก็คนในองค์กรของเราแล้วนะคะ อีกหนึ่งพลังที่สามารถที่จะช่วยให้เรามีพลังในการทำงานต่อไปได้ นั่นก็คือพลังแห่งการทำความดี พลังแห่งการทำบุญค่ะ การสั่งสมบุญนำสุขมาให้
การสั่งสมบุญ นำสุขมาให้
เนื่องในวาระส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นประเพณีได้ปฏิบัติกันมาเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลให้กับพนักงานให้กับเจ้าหน้าที่หรือผู้บริหารทุกคนการขึ้นปีใหม่เป็นสิ่งที่เราได้กำหนดขึ้นคือเป็นสิ่งสมมติแต่ความเป็นจริงแล้วการเวลามันหมุนไปตลอดเวลาเขาเรียกว่าการเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกนี้การเวลากัดกินกลืนกินกันไปเรื่อยๆจนทำให้เราสรรพสัตว์ทั้งหลายถึงกับความแก่ชราภาพแก่ไปตามกาลเวลาฉะนั้นเราในฐานะผู้ที่ถูกเวลากลืนกินเราจะต้องมีสติรู้เท่าทันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแม้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงการไม่เที่ยงหรือการถูกกาลเวลากลืนกิน สติต้องรู้เท่าทันมีสติมีสัมปชัญญะคือความรู้ตัวสตินี้จึงเป็นแม่แบบของธรรมะทั้งหลายเพื่อเราจะได้ปฏิบัติได้ถูกต้องได้เท่าทันได้เห็นความจริงเมื่อมีสติแล้วจะทำอะไรหรือปฏิบัติตนต่างๆก็จะลุล่วงสำเร็จโดยเฉพาะการทำบุญทำกุศลอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะอุดหนุนพวกเรามีความสุขทั้งในภพนี้หรือภพหน้าโดยเฉพาะที่พระพุทธองค์ตรัสไว้มีสามอย่างก็คือ หนึ่ง การเสียสละคือการให้ทาน การรักษาศีลและการเจริญภาวนา พระพุทธองค์ได้ชี้แนวทางไว้สามทางนี้ให้เราได้เดินตาม การให้ทานคือการยอมเสียสละ จุดมุ่งหมายของการให้ทานนั้นก็คือ การกำจัดกิเลสคือความตระหนี่ที่มันมีมาอยู่ในใจของเราทุกคน ในเมื่อเราสลัดคือการสละของหรือเสียสละให้ไปแสดงว่าเราชนะกิเลสไป คือกำจัดความตระหนี่นั่นเอง จะเป็นให้กับพระสงฆ์หรือให้กับผู้ที่ยากไร้หรือให้กับส่วนรวมหรือหลายๆต่างๆนานา แต่ว่ามีอานิสงส์ที่สุดก็คือการถวายแก่ผู้ที่มีศีล การรักษาศีล ศีลห้าเป็นพื้นฐานของมนุษย์ พระพุทธองค์ว่าบุคคลจะไปสู่สุคติได้ก็เพราะศีล สีเลนะสุคติงยันติ เราจะไปสู่สุคติได้ สุคติก็คือไปในทางที่ดี เมื่อเราจากภพนี้ไปแล้ว ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทา เราจะถึงโภคทรัพย์ หรือว่าเป็นผู้มีทรัพย์ หรือพูดง่ายก็คือร่ำรวยนั่นแหละ ก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติ เราจะไปพระนิพพานได้ ไปทางดับทุกข์ได้ ก็เพราะศีล ฉะนั้นเราจึงทำศีลให้สะอาด และสุดท้ายที่พระพุทธองค์ได้ฝากไว้ให้กับเราชาวพุทธก็คือการภาวนา การภาวนาซึ่งมีสองอย่างคือสมถะกับวิปัสสนา สมถะก็คืออุบายที่จะทำให้จิตใจเราสงบ ส่วนวิปัสสนาคืออุบายเรืองปัญญาให้เกิดปัญญา สองอย่างนี้ควบคู่กันไป เพื่อให้เราเห็นความจริงบนโลกใบนี้ มีโลภ มีโกรธ มีหลง มีความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ให้เห็นความเป็นจริงเหล่านี้ แต่ส่วนมากแล้วพวกเรามักจะถูกสิ่งที่มันบดบังไม่เห็นความจริงตรงนี้ จึงหลง จึงถูกครอบงำ ชักนำไปในทางที่ต่ำลงไป ฉะนั้น ในโอกาสขึ้นปีใหม่นี้จึงอยากจะขอให้ชาวพุทธหรือว่าทุกท่านได้ตั้งใจมีสติ คือฝึกให้มีสติกับตนเองให้มากที่สุด ฉะนั้นแหละปีใหม่นี้จึงขอฝากให้ทุกท่านได้นำหลักธรรมนี้ไปพิจารณา คือฝึกสติมีสติมีสัมปชัญญะปฏิบัติตามหลักของบุญกิริยาวัตถุก็คือทานศีลภาวนา ท้ายนี้อาตมาภาพอาตมาขออนุโมทนา และก็ขออวยพรให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สร้างบุญพลังแห่งบุญพลังแห่งความดีก็จะทำให้เรารู้สึกร่มเย็นรู้สึกสบายใจและมีพลังต่อสู้ไปกับอุปสรรคต่างๆในช่วงวิกฤตหรือว่าช่วงวันทำงานของเราได้ค่ะวันนี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ